025 ค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้คือ 025 กระเป๋าสตางค์ใบยาว ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะ 3.5 ความสูงค่ะอยู่ที่ 7.4 โอ้ไม่ครึ่ง 7.4 นิ้วอ่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้กัญญามี 2 สีนะคะ คือมีสีดำและสีน้ำตาลค่ะ ปั๊มโลโก้เป็นงานโลโก้ Peridot นะ เรียบๆอยู่ที่ด้านล่าง คุณผู้ชายใช้ได้สบายๆเลย ด้านนอกและด้านในค่ะ จะเป็นงานสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นสีล้วนหนังตัวเดียวกันทั้งด้านนอกและด้านใน เปิดไปด้านในนะคะ ช่องการ์ดฝั่งนี้ค่ะ จะใส่ได้ 7 การ์ด 1 2 3 4 5 6 7 ใส่ได้ 7 การ์ด อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแนวนอนค่ะ ใส่การ์ดได้ 6 ใบ ช่องใส่ธนบัตรจะเป็นช่องพนังแบบกางออกได้ค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ มีซิป 1 เส้นเอาไว้ใส่เหรียญ ด้านหน้าของช่องซิปยังมีช่องเอาไว้ซ่อนธนบัตรได้อีกนะคะ ตัวนี้ซิปคุณพี่ให้สังเกตตรงนี้นะ กัญญาเย็บติดแนบไปกับด้านหน้านะคะ ตามด้วยช่องซิปนะคะ ใส่เหรียญตรงนี้ตรงกลางมีช่องซิปให้ใส่เหรียญ ช่องพนังด้านบนค่ะ 2 ชั้นนะคะ ใส่สลิปต่างๆ สลิป ATM สลิปบัตรเครดิตนะคะ อันเนี้ยครบถ้วนละ 025 ค่ะ กัญญามีดำนะคะ แล้วก็ 025 มีสีน้ำตาล